สวัสดีรอบค่ำพี่น้อง กลับมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้พามาหากับข้าวมากิน รอบเช้าพี่น้อง ปักเบ็ดกันจักหน่อยก่อน สิได้บ่พี่น้องมาลุ้นกันเด้อ มื้อนี้มากับเหยื่อไส้เดือนพี่น้อง มาลองเบิ่งพี่น้อง ไปพี่น้อง หลังจากใส่เรียบร้อยแล้ว มาลุ้นกันเบิ่ง โอ้ ห่างหายไปโดนพี่น้อง นอนยากเรื่องพ่อบ้านนะพี่น้อง พ่อลูกอ่อน ว่าซั่นแหละ เอ้า หลังแรกก็นิ่งครับ เบิ่งหลังสองพี่น้อง เสร็จแล้ว หลังสองเพิ่นเด้ สายเอ็นตึงๆ พี่น้อง มีตัววะ มาลุ้นเบิ่ง มาลุ้นเบิ่ง ติงอยู่พี่น้อง ติงอยู่ อื้อหือ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก ตัวแรก ตัวแรก อ๋อ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก เข้าให้ โอ้ เดี๋ยวครับ แต้มหนึ่งพี่น้อง เอา ลุ้นหลังต่อไป ใช่ละ น่าจะหลุดพี่น้อง น่าจะหลุด น่าจะหลุด โอ้ หลุดดีๆ เปลี่ยนเหยื่อ โดนเลยพี่น้อง มันนี่ไปใส่อยู่ หลังเก่า หลังเก่า อึ๊บ โอ้ย หลุด อื้อหือ โอ้ หลุดพี่น้อง หลุด เอาใหม่ เอาใหม่ เอา ลงไปใหม่ ลงไปใหม่ มีตัวพี่น้อง เห็นแล้ว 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 โอ้ย นั่น มีตัว มีตัว โอ้ ขออนุญาตปลดพี่น้อง ขออนุญาตปลด อุ๊ย หลังนี้เป็นไง นิ่งครับ หลังนี้มันจะ มันนิ่ง เขาก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง มีตัวพี่น้อง หลังนี้ ปลาดุกอีกแล้ว อื้อหือ เกือบหลุดพี่น้อง นั่น หลุดจ้อย สุดยอดครับ สามแต้ม มันๆ ครับ สองหลังซ้อนเลยพี่น้อง อื้อหือ เบิ่ง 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 พุ่นน่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บ ไอ้ดุก ไอ้ดุก ปลาดุกอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้โห เต็มกำ เต็มกำพุ้นนะ ปลาดุกนาเด้อพี่น้อง อื้อหือ หลังนิ่งๆ พี่น้อง โอ้ เหยื่อก็บ่เบิดอีก เอา ไปอีกหน่อยกันนะ มีตัวพี่น้อง มีตัว มีตัว อึ๊บ โอ้โห ไซส์น้อย ไซส์น้อย ปลาดุกนาไซส์น้อยพี่น้อง พอได้ป่นแล้วพี่น้อง พอได้ป่นแล้ว เอา มีตัวพี่น้อง พู้นนะ กินกอหญ้ายุกยุกยุก ใช่ละ เอา อีกแต้มแล้วพี่น้อง อีกแต้ม อีกแต้ม โอ้ พี่น้องพุ้นนะ โอ้ เหลืองดีครับ เก็บครับ อีกแต้มครับ หลังสุดท้ายมีตัวพี่น้อง อึ๊บ ใช่แล้ว แจ๋วนะครับ พุ้นนะ มีตัวปลาพี่น้อง โอ้ สุดยอด จึ๊บ ได้มาอีกตัวพี่น้อง โอ้โห มื้อนี้ปลาดุกล้วนๆ พี่น้อง อื้อหือ ปลาดุกล้วนๆ คักขนาดพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้มาล่าหลายเดือนแล้วพี่น้อง อีกตัวครับ หลุดพอดี โอ้ย ปะโถ ปะโถ เหยื่อก็สิหมดพอเหยื่อพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ฝนตกเซาใหม่เด้อพี่น้อง ก็บ่ได้คิดว่ามันสิได้ค่ากับข้าวดอก นี่หลังแรกเด้อพี่น้อง มีตัวอีกไหม เอา มาเบิ่ง อึ๊บ อึ๊บ สุดยอด สุดยอด โอ้โห ของจริงเด้อพี่น้อง บ่ได้จัดฉาก <laughs> มือฟลุก มือฟลุก เหยื่อหมดแล้วพี่น้อง สงสัยสิเอาแค่นี้แหละครับ มื้อหน้าสิมาแก้ใหม่ โอ้โห สุดยอดครับ มา มา ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ มาดึงพี่น้อง มีตัวบ่ อ๋อ บ่มีพี่น้อง หลุด ก็หลุดเป็นคือกันเนาะ เป็นเหยื่อครับ ก็บอกไว้เลยพี่น้อง ถ้าเบิดเหยื่อนี่ก็คือเซาแล้วครับ โอ้โห เกินคาดอีหลีพี่น้อง นี่ยังเป็นการแบบว่าตัดคลิปอยู่เด้อพี่น้อง เอา มาลุ้นกันต่อครับ อีกตัวครับ โอ้โห ตัวนี้ไหม อีกแต้มครับ อีกแต้ม นี่มีตัวด้วยพี่น้อง เอามันขึ้นบ่ โอ้โห แต่ละตัวไหม สุดยอดพี่น้อง สุดยอด แจ๋วครับ กบพี่น้อง กบนำฝั่งสระ ว้า เหยื่อ หลังจากเหยื่อไส้เดือนเบิดพี่น้อง หาแหย่นงแหย่หนูมันกันนะ เพื่อเห็นตัวพี่น้อง ติดตามครับ สไตล์ผมที่ส่องไปเรื่อยพี่น้อง ได้อิหยังเขาเอิ้น อาวุธคู่กาย ส่องไปเรื่อย หลังจากที่ไปยามเบ็ดมาพี่น้อง หาเข้าหมาย หม่องใดที่คิดว่ามันเคยมีแหละพี่น้อง อันนี้ตามสไตล์ไผสไตล์มันเนาะ หม่องนี้มันก็เคยมีอะพี่น้อง แต่หม่องนี้มันคงจะบ่มี บ่ได้มาโดนพี่น้อง หมายก็ฮก ฮกเกิน หมายก็ฮกเกินพี่น้อง แต่บ่ฟลุกก็สงสัยจะแห้วแหละพี่น้องมื้อนี้ แต่บ่ฟลุกสงสัยจะแห้ว บ่คือพี่น้อง สงสัยย้านได้กลับไปเอาเบ็ดรอบสุดท้ายเข้าบ้านก่อนไฟสิหมดอยู่พี่น้อง ไฟก็สิหมด เอ้า ส่องไปเรื่อยเลยพี่น้อง บ่ค่อยมีเป้าหมายปานใด หลังจากห่างหายมา น่าจะรวมๆ 7 เดือนได้ครับ บ่ทันได้มีหยังได้ตื่นเต้นเลยพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งเบ็ดรอบสุดท้าย เหยื่อก็หมด ไฟก็สิหมดบัดนี้ มีหยังติดอีกบ่ สายเอ็นตึงๆ นี่แหละ ลงไปเบิ่ง เอ้า มีตัวอยู่พี่น้อง มีตัวอยู่ แจ๋วครับ ใจเย็น ใจเย็น ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง จะเลิก ตัวที่สองพี่น้อง งาน โอ้ หลุด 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 โอ้ หลุดพี่น้อง หลุด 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 สิงมได้ปะ โอ้โห โอ้ ยังได้อยู่พี่น้อง หลุดเดี๋ยวยังงมได้อยู่ เอา มัน ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เหลืออยู่บ่กี่หลังดอก แจ๋ว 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 สุดท้ายแล้วพี่น้อง ได้เพิ่มอีกสองตัว โอ้ สุดยอดครับ มัน ขอบคุณกัน ขอบคุณที่ติดตาม ยังรับชมอยู่ ชมอยู่ด้วยครับเด้อพี่น้อง ฝากช่องเล็กๆ น้อยๆ ฝากช่องน้อยๆ นี่ไว้นำแหน่เด้อ สวัสดีครับผม